ก็จะมาอยู่กับรายการนินจาเกมทีวีนะครับ ก็จะมาเล่นแมปผี ที่ผมสร้างนะครับ สร้างเองแล้วเดี๋ยวก็จะให้ลิงก์แบบนี้ให้เอาไปดาวน์โหลดแล้วก็เล่นนะครับ โอเค ใต้คลิปนะฮะ โอเค เวลาคุณเกิดปุ๊บคุณก็จะเกิดตรงนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะเกิดตรงไหนนะฮะ ถ้าต้องเกิดตรงนี้นะฮะ นั่นนะฮะ โอเค อ่านก่อนนะฮะ อ่านบทแล้วขอนะฮะ แป๊บนึงนะฮะอันนี้ครับ สวัสดีครับ channel คนช่างแบบนี้คือนินจาเกมทีวีฝากกด sub ให้ผมด้วยนะครับ กด ข้อที่หนึ่งนะคะ ปรับแสงครับ ปรับแสงให้ตรงกลางนะ โอเค ให้อยู่ตรงกลางนะ ข้อ2ห้ามโกงข้อ3ห้ามใช้ mod ข้อ4ปิด mod สีแดงไทยครับผู้ของผีสีฟ้าไทยครับผู้ของตัวเรานะครับ ส่วนนะฮะ นี่คือแมปผีคนรวยนะฮะ ที่ถูกฆ่าโดยจุดๆคุณต้องไปหาว่าคนรวยคนนี้ตายเพราะอะไร ขอให้โชคดีนะ โอเค เริ่มกันเลยนะฮะ เราก็ตัวเราก็บอกว่าจุดๆผีก็บอกว่าจุดๆทำไมถือเป็นแบบนี้ เป็นแบบไหน เป็นอะไรครับว่านี่ตัวเราพูด เกิดอะไรขึ้นครับ ช่วยฉันที เมื่อเดือนที่แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งมาอะไรครับ มา18บวกกับฉันและเขา ฆ่าฉันและเอากระเป๋าไปสุดยอดไปเลยอ่ะ ผมจะช่วยคุณครับ จะให้คุณได้ไปเกิดครับ ขอบคุณมากนะ แล้วผมต้องเอาเทียนและธูปจากไหนครับ คิดแป๊บนะ What the fuck คิดแป๊บนะ เอ้ย เป็นหอกเลยเฮ้ย อย่าต่อย อย่าต่อย เอ้ย อย่าต่อยดิอีจีจีอีแหละอีแหละอี ต่อยนะ เฮ้ย ต่อยทำไมเนี่ย ได้อ่านต่อครับ ไปเจ้าสนใจ ที่ห้องฉันครับ เป็น อะไร นะครับ โอเค นี่นะครับอ๋อแล้วก็เทียนอยู่ในกล่อง ธูปก็อยู่ในกล่องครับนะตัวเรา เฮ้ย GGW คี เฮ้ยดูมันดิ โอเค ช่างเขาเถอะครับตอนนี้ก็จะมาเล่นต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ผีจัดการนะ เอาไว้อันเดียว นะครับแล้วก็ต่อกันเลยนี่ในกล่องนี้ครับแต่พอดีใส่ผิด นะครับต่อไป ให้เอาธูปเทียนไป ใส่ในกล่องเสร็จแล้วครับขอบคุณมากฉันได้ไปเกิดแล้วโอ้โหแต่ผมตายนะครับคุณ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ